มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ได้มีการเรียนการสอนแค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้น การสอนในห้องเรียนเป็นเพียงองค์ประกอบของทฤษฎี แต่การศึกษาที่แท้จริงอยู่ที่การเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ และได้สัมผัสกับปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคม สำหรับช่วงปิดเทอมแบบนี้ เราจะไปตามติดชีวิตของเพื่อนๆที่ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมกันค่ะ เพื่อไปสัมผัสชีวิตของชนบทจริงๆ ที่บ้านอมสูง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งค่ายนี้มีชื่อว่าค่ายสานใจโดม 12 นั่นเองค่ะ สำหรับในวันแรกเพื่อนๆก็ได้นั่งรถไฟกันมา ซึ่งการเดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ด้วยเวลาเกือบ 17 ชั่วโมงเลยทีเดียว แค่เดินทางก็ยากลำบากแล้วค่ะ แต่เพื่อนๆจะเจออะไรกันบ้างนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
นั่งรถมากี่ชั่วโมงครับ
โอ้พี่17 ชั่วโมง 30 นาที
เป็นไงบ้างเหนื่อยบ้าง
ครั้งแรกในชีวิต
เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมฮะ
ทำหน้าสดชื่นสดชื่นไม่ไหวครับนั่งรถมา17 ชั่วโมง
เคยนั่งรถนานขนาดนี้ไหมฮะ
เคยค่ะไปใต้
แล้ววันนี้มาเชียงใหม่ เป็นไงบ้าง พอถึงแล้ว
นานกว่าที่ใต้
สำหรับค่ายสานใจโดมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลายอย่างในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม ซึ่งเพื่อนๆบอกเราว่ากิจกรรมที่จะไปทำให้กับชาวบ้านบ้านอมสูงนั้น หลักๆก็คือการสร้างโรงเรียนใหม่ค่ะ
และตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถแดงเพื่อไปถึงอุทยานแห่งชาติแม่โถครับผม เพราะว่าเราจะได้นั่งรถโฟร์วีลเข้า หมู่บ้านต่อค่อนข้างเดินทางหลายต่อมากเลยครับ
ก็รู้สึกแบบเหนื่อยจริงๆนะคะ ตอนนั่งรถมา แต่ก็พอลงรถไป มันก็แบบไหนๆเราก็ตั้งใจมาแล้ว เราก็แบบ เหมือนมันมีพลังให้ไปต่อค่ะ
ก็คือตื่นเต้นก็ตั้งแต่เก็บของเก็บเสร็จตั้งแต่เที่ยงอะค่ะ ก็สนุกอะค่ะมันก็เหนื่อย แต่มันคือมันเป็นธรรมชาติของการทำงานที่แบบเราจะทำงานเพื่อส่วนรวมอะค่ะ ก็นิดหน่อยก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ อันนี้แค่เรื่องเล็กๆก็สนุกค่ะ
ก็ความรู้สึกตอนแรกที่มานะคะ ก็เหมือนเพื่อนนะคะไปรอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วก็รถออก5 ทุ่มค่ะ <laughs> ก็ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยอะค่ะ แต่ว่าพอตอนขึ้นรถแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนมีอะไรสักอย่างมาดลใจให้เราแบบขึ้นไปแล้วเฮ้ยรู้สึกอยากไปว่ายังไงอะธรรมศาสตร์ก็ทำเพื่อประชาชนได้เสมอ
ซึ่งกิจกรรมในวันแรกที่เพื่อนๆจะไปเจอในวันรุ่งขึ้นนั่นก็คือการสร้างโรงเรียนใหม่ให้กับน้องๆ นอกจากนี้ยังมีการแบ่งกลุ่มไปเก็บข้าวและสอนหนังสืออีกด้วยค่ะ
ครับก็มีความสุขดีครับก็เจอกับบรรยากาศหลายๆอย่างที่ไม่เคยเจอนะครับก็ดีรู้สึกดีมาก
ก่อนที่เราจะไปดูเพื่อนๆทำกิจกรรมกันนั้น เราไปถามสาเหตุและปัญหาที่เกิดขึ้นของชาวบ้านที่บ้านอมสูงกันค่ะ
เนื่องจากแบตเตอรี่นะครับครูเขาเก็บแบตเตอรี่ไว้นะครับมัน แล้วก็คงจะเก็บไว้หลายลูกใกล้ๆกันนะครับเกิดการอาร์คกับการช็อตของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตรงห้องพักครูนี่จะเป็นห้องเก็บของหรือวัสดุที่เราการเรียนการสอนด้วยนะครับ มันเป็นเชื้อเพลิงนะครับมีทั้งผ้าห่มเด็กผ้าห่มครูแล้วก็ สมุดหนังสือต่างๆนะครับผมคิดว่ามันคงจะ เกิดการช็อตกันนะครับขึ้นมาเกิดขึ้นมาก็เลยเกิดไฟไหม้ครับไฟไหม้เราไม่เหลืออะไรเลยครับจาน จะให้เด็กทานข้าวเราก็ไม่มีหม้อข้าวหม้อแกงอะไรที่เราจะทำนะครับ ทำกับข้าวประกอบอาหารประกอบเลี้ยงอาหารเด็กเราไม่มีเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ด้านโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ที่เราใช้สอนกลางคืนแล้วก็ไม่มีนะครับสื่อด้าน วิดีทัศน์หรือว่าโทรทัศน์พวกนี้นะครับเราจัดการศึกษาเปิดให้เด็กดูหรือว่าให้ชาวบ้านดูนะครับ เราก็ไม่มีครับสื่อการเรียนการสอนนะครับ เราขาดนะครับ โอ้ตรงนี้ได้รับประโยชน์มากเลยครับเห็นไหมครับชาวบ้านจะล้อกันมาสร้างอาคารเรียนตรงนี้ถ้าได้อาคารเรียนนะเด็กจะเพิ่มอีกเป็น 40-50 คนนะครับเด็กเล็กๆนะครับจะเพิ่มอีกนะ10 คนชุมชน ต้องการ ศูนย์การเรียนเพราะว่าถ้าเราได้ศูนย์การเรียนตรงนี้เราจะจัดการตอนกลางคืนเราก็สอนผู้ใหญ่นะครับชุมชน มีความต้องการนะครับในการที่เราจะมีศูนย์การเรียนตรงนี้ครับ
หลังจากที่รู้ปัญหาของชาวบ้านที่นี่กันแล้ว เราไปเริ่มลงมือทำจริงๆกันดีกว่าค่ะ ไปดูเพื่อนๆในแต่ละกลุ่มกันดีกว่าว่าพวกเขาไปทำอะไรกันบ้าง
มีหมวกกันยางหมวกกันยางตรงนู้นจะมีหมวกแบบลายสกอต ขอหมวกด้วยครับ
ผมขอหมวกด้วยครับหมวกประจำตำแหน่งครับ
ครับเก็บมันผมข้าวเจอข้างล่างเลยนะครับ
ตอนนี้เราจะไปเกี่ยวข้าวกันจะไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านว่าเขาทำอะไรกันค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ทริคของการเกี่ยวข้าวค่ะเพิ่งรู้สดๆร้อนๆ ต้องลงไปข้างล่างก่อนแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาข้างบนมันจะสบายกว่าต่อไปนี้จะกินข้าวอย่างทนุถนอมนะคะ <laughs> ทุกเม็ดจะไม่ให้ร่วงจะไม่ให้เหลือเลย
คือพวกเราไปเก็บฟืนมากันนะคะ เราจะเดินอ้อมเขาไปประมาณอ้อมก็ระยะทางไกลอยู่ ฟืนเราเอาไป ก่อไฟทำอาหารค่ะ
วันนี้นะคะก็มาสอนกอไก่ถึงฮอนกฮูกน้องนะคะ แต่ว่าสอนตั้งแต่เช้าแล้วอะค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเที่ยงแล้วนะคะ แต่น้องก็แบบเล่นไปมั่ง ก็สนุกไปมั่ง ก็แบบตามภาษาเด็กๆละค่ะ
ครับก็ตอนนี้ก็ได้มีการตั้งเสาอะไรเสร็จแล้วครับก็ตอนนี้กำลังขึ้นโครง ขึ้นคานกันอยู่นะครับ ต่อไปก็จะปูกระเบื้องครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกิจกรรมที่เพื่อนๆไปทำดูสนุกนะแต่จริงๆแล้วอยากบอกว่าร้อนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงเรียนการเก็บข้าวตีข้าวหรือการสอนหนังสือให้กับน้องๆค่ะ